เอาแล้วนะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับผม OniiChan Gaming กันอีกแล้วนะครับผมตามเช่นเคยกับเกม Kimetsu no Yaiba Demon Slayer Blade of Hashira นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้กำลังจะเป็นที่นิยมกันมากเลยนะครับผมเพิ่งเข้ามาได้ประมาณวัน2วันเนี่ยคือแบบดังเลยนะครับและตอนนี้ก็คือเราจะมาลองดู arena กันนะครับวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวันที่3ของผมในเกมนี้นะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้คือค่อนข้างจะเฟี้ยวมากเลยนะครับผมคนดูแล้วก็มีโหมดให้เราเล่นตั้งหลายโหมดด้วยนะครับผมอย่างที่เรารู้กันเลยนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเฟี้ยวเลยนะครับผมตอนนี้ก็คือเราทำการตี arena ชิวๆนะครับแล้วก็บอกเลยว่าศัตรูที่เราเจอเนี่ยเมื่อกี้ที่เจอไปก็ไม่ได้ตึงนะครับแต่ต่อไปเราน่าจะเจอตึงอยู่นะทุกคนเดี๋ยวลองเข้าไปดูซิเนี่ยทุกคนมันมีแต่คนตึงๆนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองตีคนนี้ดูนะครับเขาใส่รูปกียูแล้วเราดูพลังตัวเองตรงไหนอันนี้ผมยังไม่รู้เหมือนกันอ้าวแป๊บนึงนะเนซุโกะมันเตะไม่นั่นทุกคนอะไรครับเนี่ยคุณทาคนจิตีเราทีเดียวตายหมดทีมนะครับเมื่อกี้ผมเผลอเลือกไปเจอกับคนที่โหดเกินไปนะทุกคนและบอกเลยว่าถ้าเราไปหาเรื่องคนที่เก่งขนาดนั้นเนี่ยเราก็จะตายได้สบายๆแบบนี้นะครับและบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ที่ผมอยู่เนี่ยคือเซิร์ฟเวอร์99นะครับเป็นเซิร์ฟที่คนไทยจะมาลงเล่นกันเยอะมากนะครับเราก็จะเป็นเซิร์ฟที่จะมีคนไทยมาอัดเติมกันในเซิร์ฟนี้นะครับผมส่วนถ้าพูดถึงการเติมเกมในเกมนี้เนี่ยผมยังไม่เคยเติมเลยนะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนที่แทบจะเลิกเติมเกมไปแล้วนะครับบอกเลยว่าไม่เติมเกมแล้วนะครับผมแต่ก่อนก็เคยเติมอยู่แต่ต่อมาเนี่ยผมจะเป็นเล่นแบบเน้นสไตล์สายฟรีนะครับแล้วก็เล่นขำๆพอนะทุกคนตามที่คนดูขอให้เล่นเกมไหนเราก็เล่นนะครับผมมาจังหวะนี้ก็คือทำการรับรางวัลนะครับบอกเลยว่าดูกี่รอบนี่คือเฟี้ยวอ่ะทุกคนกับอุซุยเทนเกนตรงนี้นะทุกคนคือโคตรเท่เลยอ่ะและต่อไปก็คือรับรางวัลตรงนี้กันก่อนแป๊บหนึ่งนะคนดูจะมีรางวัลเยอะมากเลยนะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่แจกของค่อนข้างจะเยอะนะครับและวันนี้เนี่ยที่เราจะทำเป็นเรื่องหลักเนี่ยผมลืมบอกเลยทุกคนตามปกคลิปที่เรามานั่นก็คือการสุ่มกาชานั่นเองนะครับผมแม่ปกคลิปก็คือสุ่มกาชาแต่ยังไม่เปิดกาชามาตั้ง2นาทีแล้วทุกคนมาจังหวะนี้ลุยเลยทุกคน10กล่องแรกแล้วก็โอ้โหเกลืออะไรครับเนี่ยขอข้ามแล้วก็ได้เกนยามา5ดาวนะครับเป็นตัว SR นะทุกคนก็คือ บอกเลยว่าเกลือมากนะครับผมคือเกนยามันดีอยู่ตัวเดียวในนี้แต่ว่าไม่มีตัว SSR เลยอะทุกคนที่ผมสุ่มไปนี่คือค่อนข้างจะเกลือมากนะคนดูต่อไปเราจะมาดูในตู้ของเบสิกแล้วก็เคือเปิดมาก็คือเค็มไปแล้วนะครับกับ1กล่องฟรีนะทุกคนต่อไปก็คือ10กล่องอสูรงี่เง่าอันนี้ก็คือผู้หญิงมันชื่ออะไรอ้อยหรืออะไรไม่รู้ทุกคนจังหวะนี้ต่อเลยทุกคนแล้วก็ไม่นะคนดู อะไรกันครับเนี่ย10 กล่องของเรามันเกลืออย่างนี้เลยเหรอ อันนี้คือกล่อง Friendship ยังไม่มีนะทุกคน ส่วนอันนี้ก็คือกล่องของ Faction ก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับผมคนดูก็คือประมาณนี้นะครับกับการสุ่มกาชาในเกมนี้คือผมบอกเลยว่ามันเค็มมากนะครับผมคนดูถ้าเกิดว่าเราจะสุ่มเนี่ยเราก็ต้องคิดดีๆนะครับ แล้วผมจะแนะนำว่าถ้าจะสุ่มเนี่ยแนะนำให้กดเป็น 10 กล่องมันจะดีกว่า 1 กล่องนะครับผมอันนี้ก็คือเท่าที่ผมเล่นเกมมาทุกเกมเลยเนี่ยแบบนี้จะดีกว่าเสมอนะครับทีนี้ก็คืออย่างน้อย 1 ตัวที่เราได้มาที่เป็นพี่เกนยะเนี่ยเราก็จะอัพกันก่อนเลยก็อะไรกันนอกในส่วนของน้องชายซาเนมินะครับเกนยะตัวนี้ก็คือค่อนข้างจะเฟี้ยวอยู่นะทุกคนอันนี้จะเป็นในส่วนของร่างตอนโตนะครับเราก็ปั้นไปเลยทุกคนเราจะมาดูนะครับแต่ว่าผมจะไม่ปั้นตัวไหนในนี้ให้สุดขีดนะครับผมเพราะว่า ตัวที่ผมอยากจะปั้นเนี่ยจะเป็นในส่วนของพวก SSR นะครับผมแต่ว่าผมยังไม่มีสักตัวเลยนะคนดูเราก็จะปั้นพวกนี้ไปก่อนแต่ว่าไม่จัดเต็มนะครับผมเพราะว่าเขาบอกว่าตัวที่เราควรจัดเต็มเนี่ยจะเป็นในส่วนของพวกที่มันเป็นตัว SSR เพราะมันจะดีกว่านะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่อยากได้ในส่วนของเนซุโกะที่เป็นตัวโหดสุดของผมในตอนนี้เนี่ยก็คือง่ายๆเลยนะครับผมเพียงแค่เราไปดูคลิป EP ที่ 2 ของผมในเกมนี้นะครับเราทำการแจกโค้ดไปแล้วนะครับเราก็สามารถไปรับรางวัลกันได้เลยนะทุกคนจะมีประมาณ 4 โค้ดนะครับแล้วก็ไอเทมคือรางวัลเด็ดๆเลยนะครับส่วนทางด้านตรงนี้เนี่ยก็คือตัวละครเกมนี้ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับผมตอนนี้คือผมขอทำการใส่ของพวกนี้กันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวละครต่างๆทันจิโร่ตอนที่ฝึกตัดก้อนหินอันนี้ก็จะเป็นเนซุโกะร่างอสูรตอนเด็กเราก็จะทำการรับรางวัลใส่ไอเทมให้หมดเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนต่อไปก็คือส่วนของกระเป๋าเนี่ยเราสามารถที่จะ combine ก็คือเปิดเจ้าตัวกล่องอันนี้นะครับเราก็เปิดไปเลยทุกคนได้ประมาณนี้นะครับตอนนี้คือผมอยากได้เซนิสึทุกคนคือมีเศษมันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เลยนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้านค้านะครับผมก็จะประมาณนี้นะทุกคนเขาจะให้เราทำการซื้อนะครับมันจะเป็นสิทธิ์หนึ่งอันต่อวันนะครับเราก็สามารถซื้อกันได้ตรงนี้นะเดี๋ยวเป็นว่าผมจะทำการคำนวณให้ที่หลังนะครับว่าเราทำยังไงมันถึงจะคุ้มกว่าในการซื้ออะไรตรงนี้นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ใช้เจ้าตัวเพชรนะครับก็คือเพชรหรือหยกเนี่ยแหละผมยังไม่ได้ใช้สักอันเลยนะครับผมคนดูบอกเลยว่าเท่าที่ผมเล่นมานี่คือยังไม่ได้ใช้อะไรเลยนะทุกคนก็คือนอกจากที่เขาแบบบังคับการใช้อะเนาะคนดูมาจังหวะนี้ก็คือทำการดูต่อนะครับว่าตัวละครของเรามีตัวดีอยู่2ตัวนะครับนั่นก็คือเนซุโกะ Academy แล้วก็ เจ้าตัวเกนยานั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็คือเนซุโกะของผมเนี่ยปั้นไปอยู่ที่เลเวล60 กันแล้วนะครับอย่างที่เห็นได้ส่วนเลเวล ID ของผมก็อยู่ที่ 12 นะครับคนอื่นนี่คือป่านนี้เขาไป เลเวล 30 กว่ากันแล้วนะครับผมแต่เราติดอยู่ที่เลเวล 12 นะเพราะวันนี้คือเราไปค่อนข้างจะช้านะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราจะค่อยๆไปไวต่อนะครับตอนนี้ก็คือขอแบบเดินชิวๆเราก็ทำความเข้าใจกับเกมก่อนนะครับแต่ผมบอกเลยผมอาจจะโดนคนแซงไปเยอะเลยนะครับแต่เราไม่เป็นไรนะครับเราไม่ซีเราจะแบบเล่นขำๆพอนะคนดูจังหวะนี้ก็คือใส่ skill ตัวละครเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการจัดทีมนะครับประมาณนี้เลยทุกคนอันนี้ก็จะเป็นทีมแบบครบตี้ของเราเป็นทีมแรกนะครับเปิดที่เนซึโกะตีมาแล้วเกนยะใช้ปราณลากหัวคมๆของเกนยะในการยิงจบเกมนะครับผมนี่ก็คือประมาณนี้เลยนะทุกคนบอกเลยว่าเฟี้ยวไปเลยทีเดียวนะครับผมกับพี่เกนยะของเรานะครับตอนนี้เนี่ยคือในทีมของผมมีตัว support อยู่1ตัวนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของไอ้ที่ไอคนที่มันอยู่กับมันชื่ออะไรวะทุกคนไอคนที่ยืนอยู่ด้านหลังเสื้อขาวๆเนี่ยผมลืมชื่อมันแล้วนะทุกคนเอาเป็นว่าใครรู้เนี่ยฝากคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะทุกคนแต่เอาจริงๆผมก็ไปอ่านเอาเองได้นะทุกคนโอเคช่างมันเถอะทุกคนจังหวะนี้ก็คือตีมันไปชิวๆเลยนะครับผมแล้วก็คนดูครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะแนะนำอะไรผมในการเล่นเกมนี้หรือว่ามีข้อมูลอะไรเนี่ยเราก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมทุกคนมาจังหวะนี้เราขึ้นเป็นเลเวล 13 กันแล้วนะครับผมคนดูทีนี้ก็คือเริ่มไปแล้วนะครับต่อไปก็คือดูต่อไปเรื่อยๆนะครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างเกมจะเป็นยังไงนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยคนดูแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว ID ก็คือมีของประมาณนี้นะครับผมโอเคเลยเงินของเราอยู่ที่ 1.01 ล้านนะครับผมจังหวะนี้ก็ปาลากหัวต่อเลยทุกคนเราก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมเราก็ดูไปเรื่อยๆชิวๆเลยนะคนดู โอเคทุกคนจังหวะนี้ก็คือ จะจบตาแล้วนะครับผมพลาดเรื่องเดียวเลยทุกคนตอนเนี้ยคือที่ผมคิดอยู่นะว่าเมื่อไหร่เอ้ยแป๊บนึงนะคนดูอันนี้อะไรครับเนี่ยทันจิโร่ตอนนี้ก็คือเป็นวันสุดท้ายของการฝึกกับอาจารย์ทาคอนจิแล้วทุกคนเนาะอันนี้ก็คือประมาณว่าเขาฝึกกับอาจารย์ทาคอนจิไปแล้วนะครับและทีนี้ก็คือเราจะได้ทำการอยู่ในทีมเดียวกับคุณเคียวจิโร่นะครับผมนี่แต่ว่าเรายังไม่ได้ตัวละครมานะครับก็คือประมาณว่าเขาให้เราเล่นแบบตาเดียวกับคุณเคียวจูโร่นะครับเราก็สู้กับทาคอนจิแล้วดูสิทุกคนทาคอนจิตีมาทีเดียวทีมของผมตายหมดเลยนะทุกคนเหลือแต่ตัวที่เขาให้เช่าเล่นนะครับนี่ก็คือพี่เคียวจูโร่นะทุกคนจังหวะนี้โอ้โหโดนปราณวารีไปอย่างนี้เจอปราณตะวันต่อทุกคนไม่เสียนี้ปราณเพลิงนะทุกคนปราณเพลิงไปแล้วก็เรียบร้อยหมดตีนะครับผมกับปราณเพลิงของพี่เคียวจูโร่เรงโกคูนะครับเสียดายที่เขาโดนัทเอ้ยไม่ใช่ทุกคนมาจังหวะนี้ก็คือออกเลยก็แล้วกันเนาะแล้วก็ดูต่อนะครับเมื่อกี้เขาจะแนะนำอะไรบางอย่างมาทุกคนทางเกมเนี่ยทุกคนจังหวะนี้เขาให้เราทำการมารับของนะครับตรงนี้ก็คือมีโอบิโตะมาให้ไอเทมกับพวกเรานะครับเราก็รับไปเลยแล้วก็อันนี้เมื่อกี้เนี่ยจะเป็นส่วนของตั๋วกาชามาทุกคนเราจะได้สุ่มอีกแล้วอ่ะทุกคนโอเค แบบนี้ก็ดีสิครับ นี่เขาจะให้เราทำการสุ่มกาชากันอีก 10 กล่องนะครับ เราก็ลุยเลยแล้วก็เกนยะเอ็กอีอ้อยแล้วก็อะไรครับเนี่ยไม่นะทุกคนจังหวะนี้โกโตะแล้วก็เราได้หมูป่าบุกทะลวงมานะครับ ก็คืออิโนสุเกะนะครับผมแต่ว่าเป็นแค่ตัว SR นะครับ แต่ก็ดีกว่าตัวอื่นที่ผมมีนะคนดูเราก็ควรจะปั้นอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องมากขนาดนั้นอะไรก็ได้นะทุกคนส่วนของหมูป่าบุกทะลวงนะครับ บอกเลยว่าตัวละครนี้ก็ค่อนข้างจะเท่มากเลยนะครับผมแต่ว่ามีอดีตของเขาที่ค่อนข้างจะเศร้าอยู่เหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดว่าผม spoil ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะยาวทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นว่าใครอยากได้คลิป spoil อนิเมะบ้างเราคอมเมนต์กันมาหน่อยครับผมแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้เกิน 150 ไลค์นะครับเพื่อที่จะทำการดูเป็นคลิป spoil อนิเมะต่อนะทุกคนแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ไปแล้วนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าชอบเนี่ยเราก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับผมคนดูแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบอกเลยว่าเราจะไปกับเกมนี้ยาวๆแล้วก็เล่นตามที่คนดูขอเลยนะครับผมเพียงแค่เรากดติดตามให้กันด้วยนะครับเอาละไปรับบ๊ายบายแทมแทม